วันนี้ก็คิดว่าเยอะแล้วพรุ่งนี้ก็ยังมีคนดูอีกเขาเรียกยอดมันไหล ไหลวันเมื่อลืนอีกวันที่3ก็ยังมียอดอยู่อย่างเงี้ยครับ มักที่มีประสบการณ์ไปนอนห้องพักโรงพยาบาลเมือง บรัสเซลส์ปี07ทำงานหนักที่โรงแรม แฟนฝรั่งเก่าของมักมาเยี่ยม2คนค่ะแต่มี1คนมานอนบนเตียงกับมักกี้ <laughs> เอา ไปเยี่ยมคนป่วยยังไงแล้วคนป่วยให้คนไปนอนซ้อนแล้วมันจะไม่ป่วยเพิ่มเหรอมากกี้ <laughs> เธอนี่ แต่เขาถือนะเขาถือห้องคนป่วย เวลาแขกมาเยี่ยมเนี่ยเขาจะห้ามนั่งเตียง ผู้ป่วยนะครับ อาจจะถือเคล็ดว่าบางทีถ้าคนไม่ป่วยอาจจะป่วยเลยก็ได้นะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นการเป็นกุศโลบายเพื่อไม่ให้ไปแย่งที่พักผ่อนของผู้ป่วยครับ ไม่ให้ไปนั่งว่างั้นหมอไม่ให้ไปนั่ง แต่จริงๆแล้วตามหลักแล้วก็ไม่ต้องไปนั่งกับคนป่วยหรอก นะคนป่วยป่วยพอแรงอยู่แล้ว ยิ่งจะป่วยหนักไปอีกนะเมื่อกี้ เอ๊ะเครื่องลุงเกียรติเนี่ยทำไมมันไม่ยอดวิวมันไม่ คิดว่าเป็นคนตลก ไม่เป็นไรค่ะคนเรารักกันมานอนกันได้นอนกอดกันให้ใต้ผ้าห่ม <laughs> มากกี้เอ๋ยนอนรักกันมันก็ได้อยู่ดอกแต่ว่าถ้าเราไปนอนห้องอยู่โรงพยาบาลนอนห้องคนป่วย ไม่กลัวเชื้อโรคไม่กลัวติดเชื้อโรคเหรอ <laughs> ครับ ก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่นแหละเธอนะ ครับ ห้องพยาบาลห้องคนป่วยหรือโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เนาะก็ไม่น่ากลัวน่าเกลียดเหมือนเมื่อก่อนครับสมัยลุงเกียรติเป็นเด็กยังมีภาพจำสมัยนู้นนะครับ ลุงเกียรติเคยมี น้องสาวของแม่นะครับน้องสาวของแม่ที่แกเป็นหมออยู่ที่โรงพยาบาล ก็ไปเยี่ยมนะครับแม่ของลุงเกียรติเนี่ยพาไปตั้งแต่สมัยลุงเกียรติยังอยู่ประถมป.1 หรือป.2 น่าจะประมาณนั่นแหละ ไปนอนที่บ้านพักนะครับไปนอนที่บ้านพักก็ไปที่โรงพยาบาล ก็จะไปเห็น โรงพยาบาลเนาะด้วยที่ว่าเราก็จริงๆแล้วคนไม่ป่วยไม่ไข้ก็ไม่ได้จะไปอยู่โรงพยาบาลหรือถ้าใครเข้าไปโรงพยาบาลก็ใช่ว่าจะเข้านอกออกในได้เนาะพอเราไปนอนเราก็จะได้รู้ได้เห็นความเป็นมาภายในเนาะ เมื่อก่อนก็มันคล้ายๆว่าโรงพยาบาลมันก็แค่เป็นปลอดเชื้อเฉยๆเนาะ ปลอดเชื้อเป็นสถานการณ์แบบว่าสะอาดขั้นสูงแค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไรพิเศษมากไปกว่าบ้านพักธรรมดา ห้องพิเศษก็มันก็ไม่เชิงจะพิเศษหรอกมันก็เป็นห้องเก่าๆในความทรงจำลุงเกียรตินะ พอมาคิดถึงปัจจุบันเนี่ยโอ้โหโรงแรมชั้นหนึ่งดีๆนะครับห้องพิเศษเอาจริงๆห้องพิเศษเนี่ยโรงแรมชั้นหนึ่งดีๆ ยิ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะ โรงพยาบาลเอกชนนี่ห้องพิเศษเขาเนี่ยโอ้โหหรูหราหมาเห่าเลยมิน่าล่ะ ไปป่วยอยู่ 3-4 วันหมดไปเป็น 200,000 กว่าแต่ ลูกของเพื่อนนะลูกของเพื่อนก็ไม่เชิงป่วยหรอกแกขับรถไปชนท้ายเขา เรื่องของเรื่องแกขับรถไปชนท้ายเขาแต่ไม่มีใครเสียชีวิตแล้วนะทีนี้ไอ้ถุงลมมันกระแทกหน้าอกคนนั่งข้างซ้อนคนซ้อนข้างหน้าเนี่ย เป็นหลานที่อยู่ประมาณม.3 แต่ส่วนคนขับนั้นจะอยู่มหาลัยแล้วล่ะ เบรกไม่อยู่ไป อันนี้ไปชนท้ายเขาก็เลยไปรักษา ไปนอนอยู่2 คืนหมดไป 200,000 กว่าบาทโรงพยาบาลเอกชนนะจริงๆคนก็ไม่ได้ป่วยอะไรมากนะก็เพียงบอกว่าแน่นหน้าอกจริงๆแน่นหน้าอกก็หมายถึงว่ามันอาจจะโดนกระแทกเนาะ เพราะว่าไปชนท้าย ก็ไปกายภาพบำบัดก็ไปโน่นนี่นั่นเนาะเพราะว่าเขามีประกันไงบริษัทหรือว่า